สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้วันที่ สิบเอ็ด มกราคมนะครับ สองห้าหกสี่ วันนี้อาจารย์ธวัชชัยนะครับ จะมาแนะนำวิธีแก้ปัญหาถ่ายน้ำมันนะครับ เผอิญอาจารย์ซนไปทดลองใส่ e ยี่สิบ กับ cx20 ก็เลยต้องถ่ายออกนะครับ เครื่องเร่งไม่ได้วอด วิธีการก็คือเราใช้ท่อยาวสวมกับสามทางครับ แล้วก็ ย่นให้มันเล็กลง เล็กลงสัก หนึ่งระดับนะครับ หนึ่งถึงสองระดับแล้วก็ใส่ นะฮะมันก็จะ นะครับ ง่ายๆครับ โอเคนะครับ สนใจติดต่อสอบถามอาจารย์ Tawatchai Petvichit ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง นะครับ สุราษฎร์ธานีครับ